สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่องนายฮ้อยซี 8นะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดนะครับถนนเลี่ยงเมืองระหว่างแยกยโสธรกับแยกอาจสามารถนะครับทุกเสาร์วันเสาร์นะครับเดี๋ยวจะลงไปสืบราคาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผม พ่อหนอมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ตัวแม่เป็นลูกซีไว้
8เกิดเมษาครับ
เกิดเมษานะครับลูกตัวแม่เพิ่นนี่เป็นลูกซีไว้นะครับตัวลูกเป็น KF68 ราคาห้องเนี่ยครับพ่อหนอม
55ครับ
55,000หัวโลนจากการเฮ็ดเขานะครับ
ให้กับการผมไปหรอ ตามสภาพไปนี่นะเนาะ ไปลูกแค่ นี่
แม่มีเกือบ160บวกอยู่เด้อพี่น้อง ตัวลูกนะครับ ทีมงานพ่อหนอมนะครับมื้อนี้ เอามาโค้งเดียวเด็ดๆเลยมันบ่พอมื้อนี้
ออกจากคอกหมูนอนอยู่คอก
<laughs> นะครับ พี่น้องหาหม่องนอนให้เพิ่นดีๆนะครับอัน บ่แม่นล้ำปีนะพอเนาะ
โอ้บ่แม่นอันนี้
ครับ
สีแหงติดจังวะเนาะ
ขี้แหงติด <laughs> ครับผม
ติดเป็น4 3-4 เดือนหรอก เขาแม่คือกันร่างออกหมดขึ้นนี่
พี่น้อง ล่างออกดีๆนะครับอย่าให้มันนี่ครับถูก
อ๋อแม่บ่
KF68 นะครับ
ประกันบ่มีหยัง
ในตลาดซื้อขายโคกระบือ ร้อยเอ็ดโดยทีมงานพ่อหนอมนะครับมื้อนี้ฝากพี่น้องไว้ พ่อหนอมผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
064
ครับผม
651
ครับผม
3368
ครับผมขอบคุณพ่อหนอมหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ คุณรอเลยล่ะ
สุดรอลูกไส้ KF68 นะครับ ลูกเต้ากับเล่าไผ่ไอ้หวัง ลูก
ลูกแจ็คพอต100
ฟาด
ล้านครับผม
ผมละกันแขว
แม่ท้องอาปาเช่ไว้2 เดือนครับ ลูก4 เดือนกว่าครับ
เดี๋ยวผมเบิ่งความงามกัน ลูกแจกพอด100 ล้าน ราคาห้องงามๆไอ้หวัง
เปิดไว้69,000ครับผม
69,000 บาท
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับทีมงานไอ้หวัง ลูกแจ็คพอต100 ล้าน ผมเห็นโตกิ่งผมผสมไปบักบุญรอดผมออกมาเป็นโตผู้จอยอ้ายเอ้ยนี่
แต่ว่าให้ลูกดีครับเนื้อหนังดีครับ
ครับผม ของผมตอนออกมาตัวน้อยๆว่าแม่นสิบ่รอดบัดนี้เพิ่นใหญ่น้ำก้นใหญ่คักเลยนะครับท้องอาปาเช่
ครับผมต้องครับ
รับประกันท้องนะ
ประกันทองครับมีคลิปตรวจครับ
ครับมีคลิปตรวจโดย
แล้วก็แม่สาวอีกตัวหนึ่งครับ
ครับผม วันนี้พี่น้องยังเข้ามาท่านอยู่นะครับทีมงานหอยอ๋องนะครับงามๆกับมีราคาคือเก่าหน่อยอ๋องนะ
ครับผม
69,000ซื้อ2ได้3
ครับผมประกันทองครับผม
ประกันทองโดยทีมงานไอ้อ๋องนะครับ ไอ้อ๋องพาผมไปเบิ้งแม่สาว ผมทายก้นไว้บางหัน ครับผม ตัวเดียวบ่ไอ้แม่สาวตัวเดียว
แม่สาวตัวเดียวนี่ครับ
ตัวนี้หลายเป็นไดครับไอ้อ๋อง
เปิดให้39,000ครับ
39,000 39,000ได้แม่สาวแต่ถ้า69,000จัดไปชุดนั่นเลยนะครับต่อรองได้ ตัวนี้ลูกเต้าเล่าไผ่ไอ้
เขาว่าลูก31ครับแต่ว่าเพิ่นบ่มีเอกสารให้
อ๋อ กับเพิ่นว่าลูก31บ่มีเอกสารให้นะครับ อายุประมาณหลายเป็นไดไอ้
อายุสิส้นปีนี่แหละครับ
สี่ส้นปีนะ
ครับผม10 เดือนนะครับ
สุดยอดเลยนะครับทีมงานหอยอองมือนี้มาท่านมือนี้เอาผมขอเบอร์ได้
ครับผม 093
ครับผม
198 3224ครับผม
ครับผม ขอบคุณหลายๆไอ้ไทยทำน้ำกันโศกๆมันๆนะครับ นี่สำหรับพี่น้องผู้ใดกำลังบอกให้หาอนาคตพอพันเนาะ <laughs> ยืนเทเลดลูกเต้าเล่าไผ่พอ
ยังบ่ฮู้ครับซื้อมาไทยบ้าน
อ๋อซื้อมาจะในบ้าน
ครับ
ราคาห้องเดี๋ยวพอ
18,000ครับ
18,000พี่น้อง
ครับติดพอพันได้อยู่ครับพอได้อยู่
เอาจังสี่เอาไปคุ้มไทยหน่อยเนาะพอนะ
ครับเขาเฮ็ดได้อยู่ครับเขายังอยู่
เขาอีพอว่า
เฮ็ดได้อยู่ครับ
มันโยกอยู่นะครับเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าพี่น้องสายพัฒนานะครับเอาจังสี่ไปคุ้มไทยหน่อยไว้ราคาซ้ำนี่นะ ใหญ่มากจังใดก็มีกำไรเนาะยี่พอเนาะ ตัวนี้บ่หูสายพันธุ์นะครับอนาคตพอพันธุ์ใส่ได้เลย
ว่าหน่อยเลี้ยงไงไว้ครับ
ครับผม ราคาหมื่นกว่าบาท 19,000นะ
18,000ครับ
18,000 18,000ยางรถ
ต่อรองเลยอีกครับ
ครับต่อรองได้อีก ยางเบิ่งดูล่ะ พี่น้องที่เลี้ยงวัวไทยกลางไทยน้อยนะครับเอาไปปล่อยใส่ฝูงไว้ ปล่อยเผินใหญ่ตามธรรมชาติหาผสมได้ครับ ผู้ลังคนเพิ่นสิว่า3168เป็นเด้นี่อีพ่อเราว่าตัวนะครับผม ผมขออีพ่อผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
081ครับ
ครับผม
928 1933ครับ
มีใส่ยังสี่หลายบ่พ่อ มีเรื่อยๆครับผมหาเปิดตัวนี้ก็หาตัวไม้ให้พี่น้องเด้อพ่อเด้อขอบคุณหลายๆครับ
นี่หาเรื่อยๆ ครับ ครับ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 ขอบคุณครับ ห้อง18,000ครับ
ผม เอาใจคนงบหน่อยตลอดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเลยนะครับทีมงานหลักผักดีฟาร์มอเนกสวัสดีครับมื้อนี้เปิดอีกว่าตัวละหมื่น
แม่นครับ
จักหมื่นเอ้ยจักโต
7 ตัว
7ตัวเลยนะครับตัวละหมื่นตัวละหมื่นทีมงานรักภักดีฟาร์ม
1 2 3 4 5 คนละหมื่นกว่าเนาะ เจ็ดโตครับ
นี่ครับ นัดนี้มีอยู่7 ตัวนะครับพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้แก้ไปให้เพิ่นเลือกเอาตัวดีเพิ่นอยากได้ตัวละหมื่นคือเก่าเนี่ยผมขาดทุน
อืม อ๋อ
ก็เลยเว้าไอ้เว้าอยู่นี่เว้าให้ FC ฟังว่า
ครับ
เอาหลายๆตัวจังสิได้ครับ
อ๋อครับผม
กันเอาตัวเดียวบ่ได้เลือกเอาครับ
เอาตัวเดียวบ่ได้นะครับเอาตัวเดียวบ่ได้
ครับผม ครับผมบ่ได้
ราคาเหมาคือ 70,000
ราคาเหมาครับตัวละหมื่นครับ ตัวละ12,000ก็มาขายให้ตัวละหมื่นครับ
ครับผม
เออ
ครับทีมงานหลักผักดีฟาร์มนะครับ เหมาจ่ายนะครับ ราคาหมื่นแต่ถ่ายแยกแล้วตัวนี้คันประมาณตัวใดอานี่คันแยกตัวเดียว
ตัวนี้ตัวละ12,000ครับ
อ๋อ12,000อยู่นะครับ
12,000 12,000
ครับผม
12,000มันจะมีอยู่สามตัวครับ
สามตัวชุดนี้ป่ะครับนี่
ครับผมเนี่ยชุดนี้ครับ 12,000
ชุดนี้นะครับ แต่ราคาแยก
ไอ้ ผมเอาใส่กันตัวละ9,000ตัวละ
ครับ
อ๋อก็ยังไงไปนั่นจงไว้ยัง อ๋อมันตัวละ9,500ยังเดียวครับ
จังสีในสนามก็ได้อยู่
เนี่ยนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวเนี่ยครับหมื่นตัวละ12,000วันนี้ครับเนี่ย
ครับผม
แต่ขาย FC ตัวละหมื่นก็ได้ครับผมเนี่ยตัวละ
ครับผม ครับ
นั่น ตัวละหมื่นก็ได้ครับนั่น
นะครับตัวละหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยครับมีแต่งามๆเลยครับเนี่ยหาตัวนี่หาหมื่นเนี่ยครับก็ได้คือเขา
แดงใจวายนะ ช่วงต้นคลิปนะครับพ่อแม่พี่น้องผมมันเบิ้ง งัวผูไว้พี่น้องเอาไปปล่อยใส่กันหลดตัวผู้ซึ่งเป็นตัวแม่ก็สิขึ้นพอดีนี่
ครับผมแมนครับแมนแมนเรากันราคาก็สิ
<laughs>
มาพอดี
นี่ครับ
ครับผมราคาก็สิมาพอดี
ตัวผู้ทางพุ่น18,000ตัวเมียหมื่นกว่าบาทนี่ครับ นะครับทีมงานหลัก
ว่ารอดดอกว่าเอา500เอาเมื่อ 500
นี่ 10,500ตัวนั้นค่อยสิรอดได้ สวยๆเลยนะครับ ใจค้นงบหน่อยเลยนะครับทางตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดมื้อนี้แดงใจวายเลยนะครับทีมงานหลักผักดีฟาร์มกับราคาจังเห็นจังห้องแล้วนะครับ
รอดครับเอา300เอาผมก็ได้ขายผมได้ขายเมื่อ 300บ่อันไทยเบิดนี่ผม
13,300 อันนี้ผมขอเบอร์ก่อนนะ ครับผม
เนี่ยมาพี่ก้อนอาจารย์เนี่ย
แม่บุญ เดี๋ยวเด้อ เงาเงาครับมือนี้มี10 กว่าตัวทีมงานหลักผักดีฟาร์มกำลังไหลลูกอยู่นะครับจังหวะไหลลูกผมขอแผนกล้องหลบหน่อยหนึ่ง
ตอนออกให้โทษทัศน์เจอเลย
ครับผม
เขา
พิเศษพิเศษ
ครับผมชุดนี้เดี๋ยวบัดนี้
ชุดนี้ตัวละ12,500ครับ
ชุดนี้12,500
เนี่ยครับหนึ่งสอง
คู่ละ 25
สี่
คู่ละ
สี่ตัวนี่50,000ครับ
4 ตัว 50,000
เนี่ยครับเนี่ยเนี่ย
นี่ครับ4 ตัว 50,000 5 ตัว 50,000
เนี่ยครับนี่ละเนี่ยสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ตัวนี่แหละ
ชุดนี้นะครับ
คู่หนึ่ง25,000ครับเอาตัวไหนใส่กันก็ได้
20,000
แม่นพ่อ เนี่ยครับใต้มันเบิ้งงามๆครับเนี่ยมีแต่ตัวเป็ดแม่พันธุ์เลยครับเนี่ย12,500
ปีกายคือ
20,000ครับ
22,000
ครับผม22,000 23,000
22,000 ปีนี้เหลือ
12,000 12,500
12,000 ราคาวัวตัวเมียนะครับละ
เอาวางได้เหรอครับวางได้
อีกรอบกันครับอีกรอบ
มาจังไดกันหนี้บ่รอดดอกผมว่าคันใส่สาวอ่อนๆ
ครับ
ครับผมผมขอเบอร์นะบัดนี้
086
ครับผม
8555
ครับผม
328
ครับผมขอบคุณหลายๆครับครับผมทีมงานหลักผักดีฟาร์มนะครับให้ลูกให้หลาน ได้ทำนำกันตลอดนะครับ
ผมตัวละเมื่อ
ครับ
เออตะลูกมันก็สิสาวกว่าพุ่นแหล้ว
43,000 บาทเนาะ
ครับโอ้ตูอยู่นี่
พี่น้องที่ถามทันทีว่าแยกบ่ห้อยโจ้
แยกครับ
แต่ลูกมันหลายปานไหน
แพงเด้อครับ
ว่ามาดู
27,500
27,500แต่ลูกนะครับขันยกคู่
43,500
43,500จังได้พี่น้องก็สิถามอ้ายอยู่แล้วล่ะว่า อาจารย์ถามแยกให้แน่
ครับ
บัดนี้ลูกเต้าเล่าไผห้อยโจ้
อันตัวผู้ผมบ่ถามเลยบอกกันตรงๆเลยแต่ว่าลูกทับเทียมนะครับ
ยังมา ครับผม ลูกทับผสมเทียมมานะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับผมเป็นตัวผู้ผมบ่ค่อยใส่ใจ
แต่แม่มันบ่ทันขึ้นบ่ทันทับแม่นบ่ครับห้อยโจ้
แม่มันขึ้นวังวัน
อ๋อแม่ขึ้นแล้ว
พุธวังหันครับ
โอ้ยพี่น้อง
สีนี่คือว่าเปียงน้ำเลย
เจ้าของเก่านะครับเจ้าของเก่ากันเห็นคลิปนี้แล้วทักมาเนี่ยว่าลูกเต้าเล่าไผ
ครับ
เบื้องหนังพ่อเพิ่นไหม
งัวมาจากคอนบุรี
ครับผม
งัวตัวนี้
เบื้องหนังพ่อพี่น้อง อยากให้พี่น้องเอาโอ้ยมุมนี้แห่งจะงามครับมาชุดนี้
อยากให้เห็นเวลาอยู่บ้านมันขี่รถแล้วมันหยวบงัวมันหยวบ
หนังข้อเบื้องข้อนะครับทีมงานงัวงามหอยโจเฮานึกถึงแดงแดงแรงๆนี่ต้องหอยโจทุกมือนี่ก็ราคาหนารักหนาต่ออยู่จังพี่น้องให้
สีคืองัวเปียกน้ำเลยเหรอสีอ่ะ
โจไอขอเบอร์ฝากพี่น้องไว้นะ ครับผม
084 832 5345
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ครับผมบางคนก็ติดตัวว่าพ่อนั่นพ่อนี่ไปแล้วนะครับสำหรับหอยโจว่าผมไม่ได้สืบพอมันมานะครับ ครับผม สาวหน่อยออาสีนะครับ3ตัวเลย เย้ย
จ้า
ตัวนี้
ตอนนี้ห้องไว้เศร้าเกียรติอาจารย์
ตัวนั้น
19,000
ตัวนั้น
20,000
20,000 19,000รวม3ตัวเดี๋ยวอาสี
ห่วยห่วยมัน
60,000กว่าเนี่ย นี่พี่น้องคอยไล่ราคานะ
ตั้งฟาร์มอาจารย์
แมนครับชุดตั้งฟาร์ม เดี๋ยว นี่ครับ
คือตั้งฟาร์มอาจารย์
ยั บขึ้นมาจากหอยอเนกหลักผักดีฟาร์มแน่นะครับเป็นทีมงานอาศีอามีนะครับหัวแดงๆ
ขึ้นมาไม่หน่อย
พี่น้องเอาไปตั้งฟาร์มได้เลย แต่ก่อนราคา60,000นี่ได้2ตัวทุกมือนี่ได้3ตัวเนาะใหญ่เนาะ
โต60,000กว่าแน่
เนี่ยนี่
ปานนั้นอยู่
น่าจะโลนธรรมชาตินี่ทีมงานอาเซียน
เราบ่
ครับผมแมน
แม่น
ผม ในตลาดซื้อขายโคกระบือนะครับหน้าเถียงหน้านี่พวก ใส่แดงๆก็จะมีทีมงานราคากลางๆพวกอาศีอามีนะครับในตลาดซื้อขายโคกระบือทุกเสาร์วันเสาร์ให้เฮาเห็นตลอดนะ ราคาหมื่นกว่า20,000กว่า สำหรับพี่น้องที่มองหางัวไปเลี้ยงงัวสาวเนี่ยนึกถึงทีมงานอาศีอามีได้ สีแดงบ่ต้องห่วงนะครับสีแดงนี่เรื่องสี ขาทกขาทอนพี่น้องก็คุยรับประกันไว้ อาศีผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
080ครับ
ครับผม
883 9149
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ชัดเจนบ่
แฟนคลับหลายตัว
ครับผมทีมงานอาทงนะครับ
ผมได้แน่ว่า
อาทงสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ห้องไว้เท่าไหร่
ห้องไว้18,500ครับ
นี่ครับ ได้มาถือกระขายห้องถือนะครับแดงๆนี่ถึงอาทงได้
ขายถือครับ
ระวัง ระวังเขาตัวนั้นได้หรอ
ได้มาถือขายถือครับ
ทีมงานหอยทงเฮานะครับมื้อนี้สาวเดียว ห้องไว้ให้พี่น้องต่อนะครับแดงๆโค้งสร้างดีๆ
โอ้โหซื้อพอมันหรอครับ
ว่าสิเป็นอนาคตพอพันธุ์ใดบ่นะครับว่าแดงแดงนี่บ่โอ้ยโทษไอ้ ผม
เอาไปอีกหน่อยนึงเออ
อุ่น
โอเครอแล้วรอสักพูดอยู่
ด้านบ้าน
เป็น
ระวังหลังเนี่ยตัวนั้นเขาเดือหลัง
ว่าประมาณนี้อายุจักเดือนจักปีอะทงนี่
ประมาณ10 เดือน
10 เดือนความสูงเนี่ยเอาผู้กะ
ประมาณเท่าไหร่
120
130อย่าง
ว่าถึง103หรอ
ก็
127นี่นะ 25 บวก
นี่แหละนะครับทีมงาน
30นี่แหละ
ครับผม
25 บวกครับ
ทีม ว่าเนื้ออาทงไปหาน้ำจังไหน นำบ้านซื้อบ่
ซื้ออยู่ตลาดทั่วไปครั้บ ซื้อครับ
งัวเนื้องัวงามก็ซื้อน้ำบ้าน
ซื้อครับ
ครับผมเวลาผมมาตลาดนะครับพี่น้องที่เห็น เบอร์นายห้อยนะครับทั้งซื้อทั้งขายนี่แหละลองโทรหาเพิ่นเบิงอยู่ ว่าอาทงซื้ออยู่เขตอำเภอใดก็ครับ
อยู่นี่แหละครับอยู่อำเภอทวัดเท่านี่ล่ะ
ตะวัดเฮานะครับอยากได้สิ้นงามๆ
แต่ว่าขันอยู่ไกลอยู่หยังก็ไปซื้อคือเก่าถ้าราคาถูกกัน
ครับผมก็ได้อยากได้สิ้น
ถ้าเป็นบุญเป็นงานอยากได้เนื้ออยากได้ไข่ถ้าเอาหลาย ผมส่งให้โลละ200อยากบดให้
ครับผม ครับผม
อยากสี่ตัวมาเรียกเอาเลย
ครับผม
อยากได้ตัวผู้ตัวแม่
ครับผมเขียงอยู่ใจอาทง
เสียงอยู่อำเภอทวัดบุรีครับบ้านหนองสร้างครับ
ครับผม อาทงว่าถ้าคู่มีงานเฮานัดกันส่งในร้อยเอ็ดก็ได้วางสินะ
ครับผม
เอาผมขอเบอร์ในอาทงบัดนี้
มาบ่ถือปักหมุดเสียงเนี่ยกำนันนครเลยครับไอ้โรงหาสัตว์กำนันนครเลย
ครับ ครับผมเบอร์โทรอ่ะ
080ครับ
ครับผม ครับผม
742 8957ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับอาทงครับ
ตัวนี้เปิดไว้8,500ด้วยครับต่อรองได้
ครับผม ครับผม